คุณคิดยังไง ถ้าวันหนึ่งคนตาบอด จะเป็นครู
Okay, good morning students.
สอนคนตาดี
Thank you. Please sit down. โอเค วันนี้เราเจอกันคาบแรกนะ เดี๋ยววันนี้เราเช็คชื่อกันก่อนดีกว่าว่าเรามาครบกันหรือเปล่า
ครูไอซ์จบครุศาสตร์เอกภาษาอังกฤษเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง ในขณะที่ไม่มีใคร เชื่อว่าเขาจะเรียนได้
Secure desktop. Bullet ants. C. Bullet D. Where do you live?
สวัสดีครับ ท่านผู้ปกครองนักเรียนทุกท่าน
เนี่ยคนนั้นน่ะคนสุดท้ายอ่ะ
เอ้ย ใช่ครูตาบอดจริงด้วยอ่ะ ลูกเราจะเรียนรู้เรื่องเหรอ คนตาบอดมาสอนลูกเราเหรอ จริงด้วย กลัวจังเลยว่าลูกจะเรียนกับเขาอะพี่รู้ไหม
อุปสรรคที่ก้าวข้ามได้ยากที่สุด ไม่ใช่ความพิการ แต่เป็นทัศนคติของคนในสังคม
ทางคณะกรรมการได้ประชุมกันแล้ว อยากให้ครูไอซ์ไปช่วยงานที่ห้องทะเบียนค่ะ
ขอโทษนะครับ ผมขอพูดอะไรหน่อยครับ ถ้าจุดมุ่งหมายของโรงเรียนคือการพัฒนาเด็ก ถึงผมจะมองไม่เห็น แต่ขอให้ผมได้สอน ได้เห็นอนาคตที่ดีของเด็กๆด้วยนะครับ
สิ่งที่ทำให้ครูไอซ์ไม่เคยยอมแพ้ คืออุดมการณ์ของความเป็นครู
วันนี้ไปสยามปะ
ไปดิปะ
สามคนนั้นน่ะหยุดก่อน เมื่อเช้าทำไมไม่เข้าเรียนคาบครู
ก็พวกหนูไม่อยากเรียนกับครูตาบอด มองก็มองไม่เห็น จะมาสอนพวกหนูได้ยังไง
แล้วครูต้องทำยังไง เราถึงจะเข้าเรียน
งั้นครูก็ลองเดินมาหาพวกหนูโดยไม่ต้องใช้ไม้เท้าดิ ใช่ครูทำได้ปะล่ะ
เวลาเราจำไม่ได้ให้เราลองหลับตาครับหลับตา เวลาหลับตาเราจะมีสมาธิมากขึ้น เพราะฉะนั้นเวลาเราจำคำไหนไม่ได้ ให้เราทำไง ตกไม่ใช่ เราต้องทำไงอีกทีหลับตา
ถ้าผลสอบกลางภาคของม.2/5 ออกมาไม่ดีนะ ครูไอซ์จะไม่ได้บรรจุใช่ไหมครับ
ขออนุญาตค่ะครูไอซ์ ครูไอซ์คะคำนี้พวกหนูว่างไปติวให้หน่อย
ได้สิ
ไป
2 ซามูเอลบทที่ 23 ข้อ 11 ถึง 12 รองเขามาคือชัมมาบุตรอาเกชาวฮารา คนฟิลิสเตียมาชุมนุมกันอยู่ที่เลฮี เป็นที่ที่มีพื้นดินผืนหนึ่ง มีถั่วแดงเต็มไปหมด พวกพลก็หนีพวกฟิลิสเตียไป แต่ท่านยืนมั่นอยู่ท่ามกลางพื้นดินผืนนั้น และป้องกันที่ดินนั้นไว้ และฆ่าฟันคนฟิลิสเตีย และพระเจ้าได้ทรงประทานชัยชนะอย่างใหญ่หลวง
2 ซามูเอลบทที่ 23 ข้อ 11 12 นั้น เป็นเรื่องราวที่คนอิสราเอลนั้นทำสงครามกับคนฟิลิสเตีย ซาอูลไล่ที่จะ จัดการกับดาวิดที่จะเป็นคนหนึ่งที่ถูกแต่งตั้งว่าจะเป็นกษัตริย์ต่อมาจากซาอูล จนดาวิดนั้นต้องหนีไปอยู่ในถ้ำพลเมืองมากมายเข้ามารวมกับดาวิดในขณะที่ดาวิดนั้นยังไม่ได้เป็นกษัตริย์เลย แต่เพราะใจของดาวิดที่มีใจต่อพระเจ้า มีใจที่อยากจะทำให้งานของพระเจ้าสำเร็จ มีใจที่จะร่วมทำให้พระมหาบัญชา หรือสิ่งที่เป็นภาระใจของพระเจ้าสำเร็จ จึงมีคนเข้ามาร่วมกับดาวิดตลอดเวลา และยิ่งกว่านั้นอีกในคนที่มาร่วมนั้นก็มีคนมากมายหลากหลายที่มีทั้งชีวิตที่ดี มีความสามารถที่ดี 30 คนนั้นคือคนที่มีความสามารถ และยิ่งกว่านั้นอีกภายใน 30 คนนั้นก็จะมีคนที่เข้ามาใกล้เข้ามาอีกก็คือ 3 คน ที่เป็นวีรบุรุษของดาวิดและ 3 คนนี้ก็ได้ถูกมอบหมายไปดูในที่ต่างๆ ที่จะเป็นที่ที่สำคัญของ คนอิสราเอลในเวลานั้นคืออู่ข้าวอู่น้ำของเขานะคะชัมมานั้นถูกมอบหมายให้ไปดูที่เลฮี เป็นที่ที่มีทุ่งถั่วแดง ทุ่งถั่วแดงเต็มไปหมด ในขณะที่ฟิลิสเตียนั้นก็รู้สึกต้องการและอยากจะมาครอบครอง อยากจะมาแย่งชิง พี่น้องคะ หลายๆ ครั้งชีวิตคนก็เป็นอย่างนี้อยู่มากมาย ก็คนอื่นๆ ก็อาจจะอยากจะมาแย่งชิง อยากจะมาครอบครองนะคะดังนั้น ความสำเร็จจะเป็นของคนคนนั้นยั่งยืนหรือไม่นะคะก็อยู่ที่จิตใจท่าทีและสิ่งที่เขาทำนั้นจะมีผลต่อสิ่งที่เขาจะเดินไปข้างหน้าเขาบอกว่า คนเนี่ยไม่ได้เป็นอย่างที่เขาคิดแต่เขาเป็นอย่างที่เขาทำดังนั้นสิ่งที่เราทำคือสิ่งที่จะบอกว่าเราเป็นอะไรหวังว่าวันนี้เราจะเป็นคนหนึ่งที่เป็นคนของพระเจ้าที่เดินไปในพระเจ้าและเป็นคนของพระเจ้าที่ทำสิ่งที่มาจากหลักการของพระคัมภีร์เป็นหลักการที่เราเองถูกเรียนรู้มาเป็นเวลานานนะคะข้าพเจ้าคิดว่าคนของพระเจ้านั้นเราน่าจะไปถึงจุดหนึ่งที่เห็นพระพรที่ยิ่งใหญ่แต่หลายครั้งเราเป็นคนหนึ่งที่หัวโต นะคะก็คือรู้เยอะไปหมด นะคะแต่เราไม่เคยเอาไปทำจริงๆเมื่อถึงยามเวลาที่เจอสถานการณ์ต่างๆเรามักจะไม่ได้ตอบสนองคนของพระเจ้าอาจจะไม่ตอบโต้แต่อยู่เฉยๆมีมากจริงๆนะพี่น้อง ชัมมานั้นเป็นลักษณะแบบนี้ไหม ถ้าเขาเป็นลักษณะแบบนี้พระเจ้าไม่สามารถอวยพรเขาได้แต่เขาไม่ได้เป็นแบบนี้แต่เขาตอบสนองต่อสิ่งที่เป็นความถูกต้องของพระเจ้าเป็นตอบสนองกับการดูแลสิ่งที่เขารับผิดชอบและทำอย่างเต็มที่ไม่มีคำว่า ข้อแม้ข้ออ้างข้อแก้ตัว นั่นคือท่าทีของคนของพระเจ้าวันนี้ชัมมาจึงมาหนุนใจเราแม้เหตุการณ์ที่เลวร้ายที่สุดก็คือว่าข้าศึกมาเป็นแสนอิสราเอลที่อยู่ร่วมกันตรงนี้เป็นหมื่นหนีหายตายจากไปหมดท้ายนั้นชัมมาอยู่เพียงผู้เดียวและชัมมานั้นสามารถสำเร็จที่ยิ่งใหญ่มันมาจากเหตุอะไรหัวข้อในวันนี้ความสำเร็จของผู้ที่ยืนหยัดคำว่า คนไหนเป็นคนที่ยืนหยัดนั้นคนมักจะพูดถึงในทางบวกและยกย่องชมเชยมองเขาด้วยสายตาว่าคนนี้เนี่ยดีจริงๆยกนิ้วให้แบบนี้เลยใช่ไหมคะ เรายกมือเพื่อจะบอกเขาว่าเราคาดหวังเขาเรายกมือบอกเขาว่าคุณทำได้ดีแล้วสำหรับหลายคนที่ทำได้ดีหลายคนที่ยังทำไม่ดีเราคาดหวังว่าคุณจะดีขึ้นเพราะฉะนั้นการยืนหยัดจึงเป็นคำบวกเป็นคำที่เราเองนั้นสะท้อนออกมาว่าเราไม่เลิกลาเราไม่หยุดเราไม่ทิ้งเราไม่เลิกเราไม่ถอยเอเมนไหมคะคนยืนหยัดจึงเป็นคนที่มีคุณภาพคนที่ยืนหยัดนั้นจะสร้างอาณาจักรและคนที่ยืนหยัดนั้นจะสร้างอนาคตและความหวังใจให้กับคนทั้งหลายดังนั้นการยืนหยัดจึงเป็นภาพที่ดีเหลือเกินแต่หลายครั้งนั้นเราอาจจะมองมันแบบผ่านๆเราอาจจะคิดถึงมันแบบไม่เอาจริงเอาจังเราอาจจะไม่ได้ลงมือทำเลยนะคะวันนี้พระวจนะของพระเจ้าจากชีวิตของชัมมาเขาสามารถสำเร็จได้อย่างไรพี่น้องพี่น้องลองนึกภาพถึงเหตุการณ์ของตัวเองว่าวันหนึ่งท่านดูเหมือนกำลังประสบความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่นะคะท่านดูแลทุ่งนานั้นนะคะกลายเป็นทุ่งถั่วแดงที่เต็มไปด้วยผลิตผลที่เกิดผลมากมายนะคะแล้วก็ปรากฏว่ามีคนจะมายึดครองและทุกคนที่อยู่กับท่านก็หนีหาย ไปจากท่านหมดและท่านจะต่อสู้เพื่อจะครอบครองความสำเร็จนั้นไว้หรือไม่นั่นจึงเป็นสิ่งหนึ่งที่เราทั้งหลายต้องเอามา หนุนน้ำใจตัวเราเองท้าทายตัวเราเองว่าชัมมาทำได้เราก็ทำได้เอเมนไหมคะตำนานหรือประวัติศาสตร์ของคนมากมายในโลกนี้นะคนที่สำเร็จนะส่วนมากมาจากจุดที่เขามีหัวใจที่ยืนหยัดเขามีความตั้งใจที่ยืนหยัดและเขามีภาคปฏิบัติในการยืนหยัดด้วยเรื่องราวของชัมมาจะมาบอกเราว่าความสำเร็จของผู้ที่ยืนหยัดนั้นย่อมเกิดขึ้นได้ด้วยหัวใจที่มั่นคงและเข้มแข็งด้วยท่าทีที่เริ่มต้นจากความคิดจิตใจว่าเราจะไม่แพ้ถ้าเราไม่ยอมแพ้คำว่ายืนหยัดเป็นภาพบวกในจิตใจเป็นความตั้งใจในจิตใจเป็นท่าทีที่เราอยากจะไปสู่สิ่งที่ดีที่สุดในความรับผิดชอบที่ดีที่สุดส่วนการตัดสินใจว่าเราจะไปได้ถึงตรงไหนได้หรือไม่นั้นเป็นเรื่องของพระเจ้าหน้าที่ของเราคือต้องทำหน้าที่ของเราจนถึงที่สุดถ้าคนในกลุ่มนี้แค่เป็นแบบชัมมาคริสตจักรของเราก็สามารถเห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าแล้วเอเมนไหมคะ ความสำเร็จของผู้ที่ยืนหยัดนั้นประการที่หนึ่งยืนหยัดแม้เต็มไปด้วยอุปสรรคปัญหาในข้อที่11ได้บอกเราว่าคนฟิลิสเตียนั้นมาชุมนุมกันอยู่ที่เลฮีก็คือหมายความว่าคนฟิลิสเตียที่เป็นข้าศึกนั้นมากันเป็นกองทัพมากันอย่างมากมายดูเหมือนปัญหามีเต็มไปหมดเหมือนในชีวิตของเราต้องมาเจอปัญหารอบด้านต่างๆนานาคนหลายคนจึงเกิดความรู้สึกที่ไม่สามารถไปสู่จุดแบบเชียงมาได้ว่ายืนหยัด บอกว่าโอ้ถ้าปัญหามาทีละเรื่องนะทำได้แน่ แต่ถ้าปัญหามาพร้อมๆกันเราทำไม่ได้ใช่แบบนี้หรือไม่วันนี้นะคะชัมมาได้ท้าทายใจเราว่าแม้ปัญหามาลุมล้อมนานับประการและแม้เขาต้องยืนอยู่คนเดียวและทุกอย่างมาเป็นเหมือนกองทัพเขาก็ยังสามารถยืนหยัดได้ ทุกปัญหามีคำตอบถ้าเราเลือกมองทางออกของปัญหาเราจะสามารถแก้ไขได้ทุกอย่างสามารถแก้ไขได้ถ้าเราเองนั้นตัดสินใจที่จะเดินไปในวิถีทางของพระเจ้านะถ้าท่านตัดสินใจเลือกที่จะเดินอยู่ในวิถีของพระเจ้าเหมือนอย่างชัมมาที่ตัดสินใจจะดูแลนะทุ่งถั่วแดงของเขาที่เขาถูกมอบหมายจากดาวิดว่าจะดูแลเพื่อจะเป็นอู่ข้าวอู่น้ำเลี้ยงคนอิสราเอลพี่น้องคะพระเจ้าจะอวยพรเราเราต้องเป็นคนที่กล้าสู้รบกับปัญหาปัญหามันไม่ต้องบอกให้มันมาหรอกมันก็มาอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องสู้กับมันถ้าเราสู้กับมันมันก็จะหนีเราไปเห็นไหมคะ ยืนหยัดแม้เต็มไปด้วยอุปสรรคไม่พอแม้คนไม่เห็นด้วยกับเราเลยถ้าเรารู้ว่าสิ่งนี้เป็นมาจากพระเจ้าเราต้องเอเมนและร่วมใจกับผู้นำของเราไม่ใช่บอกว่าเราไม่พร้อมเวลาไม่ได้ทุกคนไม่ว่างพี่น้องมันไม่มีใครว่างสักทีอ่ะเราเป็นผู้นำเราก็ต้องตัดสินใจที่เราต้องทำสิ่งที่ดีทำสิ่งที่ถูกต้อง พี่น้องคะชัมมาก็เช่นเดียวกันแม้คนมากมายบอกว่าไม่เอาแล้วหนีหมดเลยเพราะเห็นฟิลิสเตียมามากมายเขาก็ยังต่อสู้ที่จะยืนหยัดและจะปกป้องผืนถั่วแดงนั้น ดังนั้นใจที่สู้ใจที่ถึงจึงเป็นสิ่งที่สำคัญ วินาทีของการที่เราตัดสินใจยังสู้ในงานของพระเจ้าพี่น้องนั่นคือพระพรที่กำลังจะเข้ามาแต่วินาทีที่เราตัดสินใจที่จะเลิกลาแล้วก็ไม่ทำแล้วบอกว่ารอไปวันหน้ารอไปเดือนหน้ารอไปครั้งหน้าก็แล้วกันพี่น้องเราอาจจะไม่มีโอกาสอีกเลยเพราะเราต้องชวนคนมาโบสถ์พี่น้องอย่ารอที่บอกไม่เป็นไรนะมาอาทิตย์หน้าก็แล้วกัน ข้าพเจ้าเคยเล่าแล้วใช่ไหมเป็นคำพยานว่าพี่น้องของเราเนี่ยไปชวนคนมาแล้วก็ไม่ได้ตั้งใจอยากจะเอาเขามาจริงๆแล้วก็บอกอย่างนี้มาอาทิตย์หน้าค่อยมาแล้วกันพี่น้องปรากฏว่าคนนั้นอ่ะถูกรถชนตายไปซะก่อนเขามีโอกาสมาพบพระเจ้าไหม โลหิตเขาว่าตกอยู่ที่มือเราแล้ว หน้าที่เราคือทำสิ่งที่ดีที่สุดทุกเวลาทุกสถานการณ์ถ้าพระเจ้าจำเป็นไม่มีคำว่าเปลี่ยนแปลงและยกเลิกไม่มีคำพูดอื่นเลยว่าไม่เป็นไรต้องเป็นไรถ้าคุณไม่มาหาพระเจ้ามันคือเรื่องใหญ่ยืนหยัดเพราะรู้ว่าถ้าเขาไม่ยืนหยัดอยู่ตรงนั้นนั่นหมายความว่าผืนทุ่งนานั้นจะถูก ยึดครอง ฝ่ายมนุษย์ก็เหลือกำลังแต่ไม่เหลือกำลังของพระเจ้าชีวิตคริสเตียนก็เป็นแบบนี้แหละพี่น้องมันไม่มีอะไรมากก็คือเราเดินไปกับพระเจ้าและเราตัดสินใจทำสิ่งที่ดีที่สุดเสมอ และเห็นแก่ภาพรวมเอาคนส่วนรวมเป็นหลักพี่น้องแม้วันนี้เราอาจจะต้องจ่ายราคาด้วยเงินมากขึ้นจ่ายราคาด้วยเวลามากขึ้นจ่ายราคาด้วยความสามารถมากขึ้นจ่ายเวลาด้วยสิ่งต่างๆที่อาจจะดูเหมือนเราถูกเกียดออกไปพี่น้องคะแต่พระเจ้าจะอวยพรเรา พระเจ้ามาท้าทายอะไรสำหรับชีวิตของเราเราต้องตอบสนองเหมือนอย่างชัมมานั้นเมื่อเขาตอบสนองเขาเห็นพระพรของพระเจ้าประการที่สองคือยืนหยัดจนเห็นความสำเร็จ ความสำเร็จของผู้ที่ยืนหยัดนั้นเขาจะต้องตั้งเป้าว่าเขาจะยืนหยัดไปถึงซึ่งความสำเร็จไม่ว่าสถานการณ์อะไรจะเกิดขึ้นเราจะอยู่กับพระเจ้าและอยู่กับงานของพระเจ้าชัมมานั้นยืนหยัดอยู่ในข้อที่12บอกว่าท่านยืนมั่นอยู่ท่ามกลางผืนดินนั้นยืนมั่นแปลว่าอะไรครับพี่น้องมั่นคงไม่เปลี่ยนแปลงไม่เปลี่ยนจุดหมายคนที่ยืนหยัดเดินไปในเป้าหมายนั้นการตอบสนองเขาจะเห็นเลยว่าเขาจะทำเพื่อจะให้เป้าหมายสำเร็จ เขาจะไปสู่ความสำเร็จของสิ่งที่เขาตั้งใจไว้วันนี้ท่านมีเป้าหมายทุกวันใช่ไหมคะเพื่อจะทำให้สิ่งที่พระเจ้าเรียกท่านให้สำเร็จคำว่ายืนหยัดนั้นภาคปฏิบัติก็คือเดี๋ยวนี้ไม่ใช่เดี๋ยวก่อนคนที่ยืนหยัดนั้นเขาจะทำเดี๋ยวนี้เขาจะตัดสินใจที่จะทำเดี๋ยวนี้เขาจะลงมือเดี๋ยวนี้ไม่ได้บอกเดี๋ยวก่อนพี่น้องเคยเห็นคำว่าเดี๋ยวก่อนแล้วทำหรือยัง ชัมมานั้นเป็นตัวอย่างให้เห็นว่าเขาเป็นผู้นำที่ดีทำไมเขาเป็นวีรบุรุษของดาวิดข้าพเจ้าบอกแล้วว่า30คนกับ3คนเนี่ยมันต่างกันไม่ได้ที่เรื่องความสามารถแต่มันต่างกันที่หัวใจหัวใจที่มีหลักชัดเจนมีความแน่วแน่มีความจงรักภักดีมีความร่วมใจกับผู้นำชัมมานั้นร่วมใจกับดาวิด ไม่ทิ้งดาวิดถูกรับมอบหมายให้ทำหน้าที่นี้จะยอมตายในการปฏิบัติหน้าที่เขาตัดสินใจไม่ต้องลังเลใจและไม่ต้องบอกว่าทำไมพระเจ้าต้องมาเอาจากเราเราก็มีอยู่น้อยอยู่แล้วกว่าเราจะได้เราก็มีอยู่นิดเดียวอยู่แล้วพี่น้องคะเราก็จะกลายเป็นคนแบบนั้นถ้าเราเป็นคนที่มีความรู้สึกว่า สิ่งที่เราจะให้กับพระเจ้านั้นนะกลายเป็นสิ่งที่ เป็นความ จำกัดของเรา แต่เราน่าจะดีใจที่ว่าสิ่งที่เรามีไปทำให้ความสำเร็จของพระเจ้าเกิดขึ้นเราต้องร่วมใจกันมีภารกิจมากมายในงานของพระเจ้าที่ต้องการคนร่วมใจเพราะทุกคนร่วมใจพี่น้องงานมันจะเบาขึ้นอย่างมากมายผู้นำก็จะสามารถทำอะไรได้อีกหลายหลายอย่างมากขึ้น สิ่งที่เราจะทำออกไปนั้นต้องเห็นความสำเร็จด้วยการที่เรามีเป้าหมายและเราก็ทำส่วนของเราพี่น้องคะ แม้เงินน้อยนิดที่เราให้ออกไปมันจะกลายเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ เหมือนเด็กคนหนึ่งที่โบสถ์ในฟิลาเดลเฟียเพราะว่าเขาไม่เคยเข้าไปในโบสถ์ได้เลยทุกครั้งที่จะเข้าโบสถ์ไปเนี่ย คนน่ะมาแออัดยัดเยียดเขาถูกเบียดไปเบียดมาจนไปอยู่นอกโบสถ์ตลอดเวลา แล้วเขาเป็นเด็กที่ยากจนมากพี่น้องเก็บขยะขาย เขาเก็บเก็บเก็บนะพี่น้องอยู่เป็นเวลา2 ปีปรากฏว่าเขาตายไป ศิษยาภิบาลก็จะไปทำพิธีอะไรต่างๆนานา พอจะไปจัดการกับศพของเขาน้อง เงินที่อยู่ในกระเป๋าที่อยู่ในมือเขานั้น หล่นลงมาเปิดมาข้างใน57 เซนต์ก็เขียนโน้ตไว้ด้วยว่าขอถวายเพื่อจะสร้างคริสตจักรเพื่อจะให้มีคนเข้ามาอยู่ในคริสตจักรได้มากๆเพื่อจะได้มีที่ให้เด็กด้วยเรื่องนี้รู้ไปถึงเศรษฐี เศรษฐีนั้นยอมขายที่ดินในเมืองราคาอย่างแพงมาก มูลค่า57 เซนต์ พี่น้องเห็นไหมคะคนหนึ่งคนที่ยอมเติมเต็มให้กับสิ่งที่เป็นงานของพระเจ้าวันนี้แต่ละเราแต่ละคนอาจจะเหมือนชัมมาที่แตกต่างแต่เราทุกคนยืนหยัดที่จะรับผิดชอบเป้าหมายที่พระเจ้าให้กับเราอย่างเต็มที่พระเจ้าไม่เคยเป็นหนี้เราและพระเจ้าไม่เคยลืมสิ่งที่เราทำมนุษย์อาจจะลืมแต่พระเจ้าไม่เคยลืมดังนั้นการยืนหยัดเดินไปในเป้าหมายในความสำเร็จจึงเป็นสิ่งที่สำคัญชัมมานั้นยืนมั่นใช้คำนี้ว่ายืนมั่นอยู่ท่ามกลางยืนมั่นคือไม่เปลี่ยนแปลงแล้วคิดแล้วว่ายังไงเราก็ต้องตัดสินใจที่จะยืนมั่นคงอยู่ที่นั่น หลายครั้งคนที่ไม่ยืนมั่นนั้นเพราะว่าความกลัวกลัวที่จะล้มเหลวกลัวที่จะยืนหยัดไปในสิ่งที่เราทำพี่น้องคะวันนี้เพื่อเราตัดสินใจที่กล้าหาญเราจะได้เห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า ยืนหยัดที่จะไปให้ได้ไกลที่สุดยืนหยัดที่จะไปสู่สิ่งที่พระเจ้าเรียกเราให้กระทำมากที่สุดพี่น้องคะและข้าพเจ้ามีความมั่นใจอย่างยิ่งว่ากราฟชีวิตของเราไม่ต้องขึ้นขึ้นลงลงอีกต่อไป คริสเตียนต้องสูงขึ้นทางเดียว พระคัมภีร์ในเฉลยธรรมบทที่ 83 บอกว่า สูงขึ้นทางเดียว ยัดสั่นแน่นพูนล้นใส่ให้ ถ้าเราตัดสินใจที่จะเดินไปในสิ่งที่เป็นความรับผิดชอบในเป้าหมายของเรานะพี่น้องคะวันนี้ท่านมีหลายสิ่งที่พระเจ้ามอบไว้อยู่ในมือของท่าน อาจอยู่ในระดับของครอบครัว ในระดับของคริสตจักร อยู่ในระดับของอาณาจักร อยู่ในระดับของประเทศ อยู่ในระดับของโลกนี้ ถ้าเราตัดสินใจพี่น้องคะ มันไม่เกินกำลังของเรา เราหนึ่งคนที่ตัดสินใจจะมีพลังมหาศาลกว่าคนมากมายที่จะติดตามและเดินตามไปกับเรา เพียงเพราะหนึ่งชีวิตที่ยอมตัดสินใจนะเหมือนอย่างพระเยซูที่ยอมมาตายไถ่บาปแทนเราทำให้เราทั้งหลายสามารถติดตามพระองค์ และรู้ว่าเราสามารถไปสู่ความสำเร็จได้ พระองค์ทรงเป็นแบบอย่างให้กับเราแล้ว ชัมมาก็เช่นเดียวกัน เขาได้เป็นแบบอย่างให้กับคนเห็นว่า เมื่อเขายืนหยัดพี่น้องเขาต่อสู้ต่อคนฟิลิสเตียที่มากมายมหาศาล พระเจ้าประทานความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ให้กับเขา ข้าพเจ้าชอบชีวิตของชัมมามากเลยนะคะข้าพเจ้ารู้สึกประทับใจมากว่า คนเหล่านี้คือคนที่พระเจ้านับว่าเขาเป็นวีรบุรุษ หวังว่าวันนี้เราจะเป็นคนหนึ่งที่เป็นวีรบุรุษของพระเจ้า เพราะชีวิตเราเดินและติดตามพระเจ้า วันนี้พระเจ้าจะอยู่กับเรานะคะและพระเจ้าจะอวยพระพรเรา เราจะจบด้วยคลิปนี้ค่ะพี่น้องค่ะ
If we hold on together, I know our dreams will never die. Dreams see us through to forever. Where clouds roll by for you and I.
เด็กหญิงเล็กๆคนหนึ่งและพ่อของเธอกำลังเดินข้ามสะพาน คุณพ่อของเธอมีท่าทีห่วงใยและพูดกับลูกสาวตัวน้อยของเขาว่า ลูกรักของพ่อจับมือพ่อไว้นะ ลูกจะได้ไม่ตกลงไปในน้ำ เด็กหญิงจึงพูดว่า ไม่ค่ะพ่อ พ่อจับมือหนูดีกว่า พ่อจึงถามกลับไปด้วยความสงสัยว่า แล้วมันต่างกันยังไงล่ะลูก เด็กน้อยตอบกลับมาว่ามันต่างกันมากเลยค่ะพ่อ ถ้าหนูจับมือพ่อไว้ และมีเหตุการณ์ไม่คาดคิดเกิดขึ้นกับหนู หนูอาจปล่อยมือพ่อหลุดไปก็ได้ แต่ถ้าพ่อจับมือหนูไว้ หนูมั่นใจว่า แม้จะมีอะไรเกิดขึ้นก็ตาม พ่อจะไม่ยอมปล่อยมือหนูหลุดไปแน่ สดุดี 37 ข้อ 23 ถึง 24 ถ้าพระเจ้าทรงนำย่างเท้าของมนุษย์คนใด และคนนั้นพอใจในมรรคาของพระองค์ แม้เขาล้ม เขาจะไม่ถูกเหวี่ยงลงเหยียบยาว เพราะว่าพระหัตถ์พระเจ้าพยุงเขาไว้ อิสยาห์ 41 ข้อ 10 อย่ากลัวเลย เพราะเราอยู่กับเจ้า อย่าขยาด เพราะเราเป็นพระเจ้าของเจ้า เราจะหนุนกำลังเจ้า เราจะช่วยเจ้า เราจะชูเจ้าด้วยมือขวาอันมีชัยของเรา
We hold on together. I know our dreams will never die. Dreams see us through to forever. As high as souls can fly, the clouds roll by for you.
วันนี้ท่านอาจจะมีหลายอย่างที่จะต้องรับภารกิจเพื่อให้ประสบความสำเร็จ อย่ามีข้อแม้ ข้อแก้ตัวหรือปัญหาต่างๆมากมาย ให้เราเผชิญ ปัญหาด้วยการยืนหยัด และมีหัวใจที่เข้มแข็งทำส่วนของเราอย่างเต็มที่ เต็มกำลัง และไม่ได้บอกว่าเราพยายามแล้ว แต่เราจะทำให้สำเร็จ ตั้งเป้าว่าเขาจะต้อง มีชัยชนะ พระเจ้าต้องเป็นธงชัยของเขา พี่น้องคะวันนี้ท่านอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่กำลังทำภารกิจร่วมกับพระเจ้า ขอให้ท่านเห็นความสำเร็จด้วยการเห็นชีวิตของชัมมา หรือเห็นชีวิตของกันและกัน พี่น้องคะท่านประทับใจคนข้างๆท่านใช่ไหมคะ ที่เขาเป็นคนหนึ่งที่เป็นแบบนี้ หวังว่าวันนี้เราจะได้รับหลักการความคิดที่มาจากพระเจ้า และเราจะเป็นคนหนึ่งที่ไปสู่ความสำเร็จนะคะ
Together. I know our dreams will never die. Dreams see us through to forever. As high as souls can fly, the clouds roll by for you.